กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวพฤษภชาวลัคนาพฤษภยินดีต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ พลังบวกนะคะ คลิปนี้เรามาในหัวข้อที่ว่าใน สิบเก้า วันนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวพฤษภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณว่าใน สิบเก้า วันนี้จะเกิดเรื่องอะไรกับคุณนะคะ ก่อนที่จะมาฟังคำทำนายฝากกดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แอด ไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ อยากจะบอกอะไรกับคุณคะว่าใน สิบเก้า วันนี้ จะเกิด สิ่งใดกับคุณ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณว่า อะไร ใน สิบเก้า วันนะคะ ขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวพฤษภที่ดูแลปกป้องรักษาตัวคุณด้วยนะคะ ท่านอยากบอกอะไรคะ ท่านอยากจะสื่อสารอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับชาวพฤษภคะ ใน สิบเก้า วันนี้ หมอดาวจะเสี่ยงทายไพ่ห้าใบนะคะ เท่านั้น นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกคุณว่าอะไรคะ ชาวพฤษภ ใบที่หนึ่ง The Fool อืม คุณมีความเป็นอิสระนะคะ คุณมีความเป็นอิสระ คุณ มีความเป็นตัวเอง คุณมีความสุขมากขึ้น กล้าเผชิญหน้าในสิ่งต่างๆนะคะ เป็นคนที่ปลดปล่อยพลังงานเชิงบวกนะคะ ใน สิบเก้า วันนี้นะ คุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นใน สิบเก้า วัน คุณอาจจะต้องมีการเดินทางไกล หรือได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ คุณไม่กลัวอะไรแล้วนะคะ ชาวพฤษภคุณไม่กลัวอะไรแล้ว คุณเจออะไรมามากมายแล้วนะคะ ใน สิบเก้า วันนี้จะมีการ เผชิญหน้านะคะ ในสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณออกเผชิญ ออกไปในโลกกว้างได้ด้วยนะคะ ออกไปในโลกกว้างไม่กลัวอะไรนะคะ คิด นะคะ ที่จะก้าวหน้า คิดที่จะปลดปล่อยนะคะ ในเรื่องของพันธนาการต่างๆ ที่มันเคยฉุดรั้งคุณหรือว่า ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ดีอะนะคะ The Fool เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ที่สดใสนะคะ คุณจะมีความสดใสมากขึ้นนะคะ โอกาสความสำเร็จรอคุณอยู่นะ ชาวพฤษภ The Fool นะ คุณปลดปล่อยตัวเองแล้วนะคะ คุณไม่กลัวอะไรแล้ว คุณกล้าเผชิญทุกสิ่งทุกอย่าง Knight Pentacle นะคะ Knight Pentacle สองไม้เท้า มีข่าวดีนะ ชาวพฤษภ มีข่าวดีรอคุณอยู่นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะ เกี่ยวกับการเดินทาง ใน สิบเก้า วันนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ คนที่รอข่าวจากข่าวสารจากต่างถิ่นแดนไกลหรือนะคะ หรือว่าข่าวสารจากทางไกลนะ ชาวพฤษภคนที่รอข่าวในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของการเงินเนี่ย การงานเนี้ยหรือว่าการเงินอันเนี้ยที่คุณกำลังจะได้เนี่ยใน สิบเก้า วันนี้นะคะ มันอาจจะเป็นการที่แบบว่า เอ่อ ลงทุนมานานแล้วหรือติดต่อนานแล้วนะคะ พูดคุยไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ การที่คุณจะได้ในสิ่งเนี้ยคือเป็นอะไรที่มันต่อเนื่องจากคราวก่อนๆนะคะ ครั้งก่อนหน้านี้นะคะ ครั้งก่อนหน้านี้คือมันมีไพ่ของระยะเวลาเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ระยะเวลามันเคยลงทุนลงแรงไปกับสิ่งนั้นๆนะคะ หรือเคยพูดคุยไว้แล้วเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีภายใน สิบเก้า วันนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเดินทางไกลนะ ชาวราศีพฤษภที่รองานในในต่างถิ่นแดนไกล รอข่าวในเรื่องของวีซ่า รอข่าวในเรื่องของงาน รอข่าวในเรื่องของการเดินทางนะคะ คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของการงาน ได้ข่าวดีในเรื่องของการเดินทางนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณมีเทวดาประจำตัวหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงนะคะ คอยคอยปกป้องดูแลรักษาตัวคุณ หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเนี่ย ขอพรองค์พระแม่ลักษมีนะคะ องค์พระแม่กวนอิมก็ได้ หรือพระแม่ทุรคาก็ได้นะคะ นะ หรือพระแม่ธรณีก็ได้นะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงนะคะ หรือว่าตัวคุณเองจะมีโอกาสได้เดินทางไปขอพรท่านเองด้วยตัวคุณเองด้วยก็ได้นะ นะคะ อาจจะเป็นการเดินทางไกลนะคะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะมีลางสังหรณ์หรือมีจิตสัมผัสที่แม่นยำนะคะ หรือตัวคุณเองอ่ะสื่อสารกับท่านได้ดีมากๆ ชาวราศีพฤษภนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกับเทวดาประจำตัวที่คุณปกป้องดูแลรักษาตัวคุณหรือที่คุณต้องการสื่อสารขอพรจากท่านนะคะ ภายใน สิบเก้า วันนี้คุณขออะไรไปคุณจะได้รับการตอบสนองได้ รับพรนั้นๆนะคะ ชาวพฤษภขอให้คุณแบบไม่กลัว นะคะ ขอให้คุณเปิดกว้าง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง หรือว่าอย่ากลัวสิ่งอะไรที่มันกำลังจะเดินเข้ามาหาคุณนะคะ จะมีเรื่องการเงินดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ ชาวพฤษภ แต่มันจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณลงทุนลงแรงไปกับสิ่งนั้นๆแล้ว คุณจะมีโอกาสได้รับเงินหรือว่าได้รับโบนัส นะคะ ชาวราศีพฤษภ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนที่ลงทุนในเรื่องของ ตลาดหุ้นตลาดทุนหรือ เอ่อ คริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะหยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือตัวของคุณเองมีโชคมีลาภจากเลขรถให้โชค นะคะ ชาวพฤษภนะ ขอให้สิ่งดีๆนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เหมือนที่ไพ่ขึ้นมาบอกกล่าวนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้คือดวงของคุณก็สามารถที่จะพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ ชาวพฤษภ